สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราจะพามาทดสอบนะครับว่า หลายๆคน มีมาถามผมมาเหมือนกันนะครับว่า ระหว่างหมวกปิโกปิโก้นะครับผมกับหมวกมายากลกระต่ายเนี่ยได้ Aspd ต่างกันหรือเปล่านะครับผมเห็นมัน บวกความเร็วในการโจมตีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันนะฮะ ก็ อันนี้เลยครับ ฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายแดงเป็นหมวก Pecopeco Hairband นะครับผมความสามารถก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เพิ่ม ASPD 5% นะครับ แล้วก็ลด delay 5% นะครับ แล้วก็ลดเวลาไล่ 5% นะครับผม Def 6นะครับ ใส่ได้เลเวล1ทุกอาชีพนะครับผมอันนี้คือฝ่ายแดงนะครับผมมาดูฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับ ฝ่ายน้ำเงิน นี่อ้าว กดผิดนะครับ ไปกดใส่ซะอย่างนั้น นี่ครับ Rabbit Magic Hat นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าหมวกมายากลกระต่ายนั่นเองนะครับผม อันนี้มันบอกว่า Dex บวก2 Agi บวก2 M Def บวก1ใช่ไหมครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ลด delay หลังใช้ skill ลง 4% นะครับผม Defense 4นะครับ ใช้ได้ทุกอาชีพนะครับ อันนี้คือฝ่ายน้ำเงินของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผม ปิดไปก่อนนะ นี่ครับ status ของผมตอนนี้นะครับ Agi 80บวก8นะครับ ก็ SPD ตอนนี้คือ 176 นะฮะ 176 เดี๋ยวเราลองใส่หมวกทีละใบแล้วกัน นี่ครับ ปิโกปิโก้ใช่ไหมครับ เป็น 177 ใช่ไหมครับผม ต่อมาก็คือใส่มายากลกระต่าย ปุ๊บ อ้าว ก็ 177 เหมือนกัน มันนี้ตอนนี้มันยังอาจจะแบบว่ายังไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวลอง SPD ที่ต่างกันดูนะครับผม เดี๋ยวกดเป็น Adrenaline Rush ก่อน ตอนนี้ SPD ผม 185 แล้วนะครับ เนื่องจากกด skill Adrenaline Rush เข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวเรามา test ใหม่นะครับผม นี่ ใส่ปิโกปิโก้ปุ๊บ เท่าเดิมนะครับ 185 นะครับ ไม่เพิ่มไม่ลดอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือเหมือนว่ามันจะบวกเข้ามานะครับ แต่บวกยังไม่พอที่จะปัดเลขเป็น 186 นะครับผม มาลองดูมายากลกระต่ายกันบ้างนะฮะ ป้าบ เห็นไหมครับ 186 นะครับผม อันนี้เราก็สรุปได้แล้วนะครับ ว่าหมวกมายากลกระต่ายเนี่ยเพิ่ม SPD เยอะกว่านะครับผม ที่รอบแรกเนี่ยมันเท่ากัน ที่มันเห็นขึ้นเลขเท่ากันเนี่ย เพราะมันแบบว่า มันยังบวกเข้ามาเนี่ยไม่สามารถปัดเลขขึ้นไปอีกหนึ่งหน่วยได้นะครับ เวลาแสดงในหน้าต่างเนี่ยมันจะไม่ปัดเลขให้เราเห็นนะครับผม สมมุติผมได้ อย่างนี้ใช่ไหมครับผม หมวกปิโกปิโก้เนี่ยมันอาจจะได้สัก 185.9 อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่หมวกมายากลกระต่ายเนี่ยเพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วมันปัดเลขได้พอดีครับ เป็น 186 ซึ่งมันไม่เอาตัวเศษเข้ามาแสดงให้ดูนะครับ แต่เวลา ตีจริงเนี่ยมันได้ตามจุดทศนิยมที่เราได้จริงๆนะครับผม เหตุผลที่หมวกมายากลกระต่ายมันได้มากกว่านะครับผมก็มาจาก ไอ้นี่ครับ Agi +2 กับ Dex +2 นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งหมวก Pecopeco ไม่มีนะฮะหมวก Pecopeco เนี่ยเพิ่ม ASPD เข้าไป 5 หน่วยนะครับผม 5 หน่วย 5% ส่วนมายากลกระต่ายเนี่ยเพิ่ม 5% เหมือนกันนะครับไอความเร็วในการโจมตีเล็กน้อยของมันเนี่ย แต่มันบวกเข้าไปอีกก็คือ Dex กับ Agi นะครับอย่างละ 2 หน่วยนะครับซึ่ง 2 อย่างนี้มันช่วยเพิ่ม ASPD ทั้งคู่นะครับผม มันเลยได้มากกว่าแค่ Pecopeco นะครับซึ่ง สองอย่างนี้มันก็มีความสามารถแตกต่างกันอยู่ที่คนใช้ด้วยแหละ อย่างแรกเลยก็คือ Pecopeco ข้อดีของมันนะครับก็คือถูกนะครับถูกกว่ามากนะครับ มันถูกกว่าไอ้มายากลมากเลยครับเซิร์ฟผมตอนนี้นะวันที่อัดคลิปนะครับผม Pecopeco ประมาณ5ล้านนิดๆนะฮะ ส่วนมายากลกระต่าย20กว่าๆนะครับซึ่งมันต่างกันเกือบ4เท่าตัวนะครับผม ข้อดีอย่างที่2ของ Pecopeco นะครับผมก็คือมันใส่แล้วจะเดินเร็วนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมเดินก็เดินแบบ ช้าๆปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าใส่ Pecopeco ปุ๊บมันจะเหมือน ได้รับ AGI ตลอดเวลานะครับ Increase AGI ตลอดเวลานะครับผมซึ่งช่วยในการเดินค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไหนว่า ลดเวลาไล่นะครับผม กลกระต่ายลดไล่ไหมเนี่ยลด อันนี้ลด delay นะครับผม ก็ เหมือน Pecopeco จะลดไล่นะครับผมถ้าผมอ่านเข้าใจไม่ผิดนะ นี่แหละครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นข้อดีของ Pecopeco นะครับส่วนข้อดีของมายากลกระต่ายนะครับก็คือ อย่างแรกเลยก็คือมันดูดีนะครับดูครับน่ารักเชียวนะฮะอย่างที่2ไม่ได้มีสาระเลยนะครับข้อแรกอย่างที่2ก็คือ มันตีเร็วกว่านะครับเมื่อใส่แล้วเราจะตีเร็วกว่าอันแรกนะครับ สามารถมีหลายๆอาชีพสามารถทำได้ SPD สูงสุดด้วยหมวกใบนี้นะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาก็คือมันบวก stat เข้าไปด้วยนะครับบวก Dex บวก Agi นะครับซึ่งหมวก Pecopeco ไม่บวกให้นะครับ อันนี้มันบวกให้นะครับบางอาชีพต้องใช้ stat เข้ามาจริงๆนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างมีภาษีกว่านิดหน่อยนะฮะ แล้วก็หมดแล้วนะครับ ก็ความแตกต่างหลักๆก็คือประมาณนี้แหละครับมีข้อดีข้อเสียของ มันคนละแบบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเน้นไปส่วนไหนครับถ้าเราเน้น APD เนี่ยหมวกกระต่ายมันดีกว่านะครับผมแต่ถ้าได้เอาเดินเร็วด้วยเนี่ยได้ APD ด้วยเนี่ยหมวก Pecopeco มันค่อนข้างจะโอเคกว่าแล้วครับแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับผม ก็ พอจะไขข้อข้องใจได้แล้วใช่ไหมครับที่ใครๆหลายๆคนเพราะราคามันค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะครับถ้าซื้อมาแล้วมันแย่หรือมันเท่าเดิมมันก็ดูไม่ค่อย คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันดีคนละแบบนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย เราจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ